Top of the World ในสัปดาห์นี้นะครับ วันอาทิตย์เที่ยวชมเมืองโบราณผิงเหยา เมืองมรดกโลกที่สร้างมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง เที่ยวชมบ้านมหาเศรษฐีแห่งตระกูลเฉียว ข้ามมาเที่ยวมรดกโลกล่าสุดของประเทศจีน บนถนนเซ็นทรัลแอ็กซิสถนนที่รวบรวมสถานที่สำคัญสำคัญของปักกิ่งไว้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังต้องห้าม หอสักการะฟ้าเทียนฐาน และฟังประวัติความเป็นมาของหอกรอง และหอระฆังในกรุงปักกิ่งที่สร้างมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หยวน ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการ Top of the World ในวันนี้นะครับ เป็นการจัดรายการคนเดียวก่อนนะครับ เพราะว่าคุณวิเทียนมุตามระนั้นกำลังเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษ โปรตุเกสและก็สเปนนะครับ ในทริปล่องเรือในมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ ก็คงจะมีภาพสวยๆมาให้กับทุกท่านได้ชมกันในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะฮะที่จะต่อเนื่องจากเมื่อวานเล่าเรื่องของการไปสำรวจเส้นทางที่จะจัดทัวร์ตามรอยเกมที่ยิ่งใหญ่ของประเทศจีนก็คือ Black Myth Wukong นะครับเป็นเกมที่ออกมาเล่นในคอมพิวเตอร์ในเครื่อง PlayStation หรือว่าจะดาวน์โหลดเข้ามาเล่นในคอมพิวเตอร์ของเราเองเลยก็ได้นะครับตอนนี้ก็เป็นที่ฮือฮามากในประเทศจีน ผลกระทบอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือว่าเขาไปใช้ location ในสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังของประเทศจีนเนี่ยหลายสิบแห่งในมณฑลซานซี แล้วก็อีกหลายจุดทั่วประเทศจีนนะครับผลก็คือพี่น้องชาวจีนเนี่ยเดินทางไปเที่ยวในพื้นที่เหล่านั้นตามรอยเกมหงอคง อัตราการท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นมาก เนื่องจากว่าสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้ในมณฑลซานซีนั้น ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนจีนรู้จักกันดีอยู่แล้ว แล้วก็หลายต่อหลายแห่งเนี่ยมันมหัศจรรย์มาก แล้วก็ติดอันดับโลกเป็นมรดกโลกนะครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานก็จะมีถ้ำพระหยุนกัง วัดซวงหลิง เจดีย์ไม้ยิงเซียน แล้วก็วัดเสียงคง ซึ่งเป็นอารามลอยฟ้า ทั้งหมดนั้นก็อยู่ในมณฑลซานซี วันนี้ก็จะมาขอต่อนะฮะ เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยผมเอาภาพที่ผมนั่งรถไฟฟ้าที่เขาดีไซน์เป็นรูปของหุ่นยนต์เนี่ยนะฮะ อันนั้นก็ไม่ถูกนะครับ นั่งไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงนี้ก็จ่ายไป 500 บาท แต่ว่าขับรถเข้าไปในเมืองโบราณผิงเหยา เมืองโบราณผิงเหยาก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ได้รับมรดกโลกนะครับ และก็เป็นเมืองที่อยู่ในเกมคอมพิวเตอร์ เกมโชว์นะฮะ เกมของหงอคงด้วยเหมือนกัน เพราะว่าที่นั่นเนี่ยพอเข้าไปถึงตัวเมืองแล้วเนี่ยเห็นป้ายของเกมขนาดใหญ่เนี่ยที่มีรูปหงอคงถือกระบองอยู่เนี่ยติดอยู่ที่หน้าหมู่บ้านเลยนะครับผิงเหยาเป็นเมืองโบราณที่สร้างมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง ปัจจุบันนี้กำแพงเมืองเนี่ยยังคงสมบูรณ์ ภายในกำแพงเมืองนั้นก็จะมีบ้านเรือนอยู่เต็มไปหมดเลย เป็นบ้านแบบจีน อย่างที่พวกเราเห็นอยู่ในหนังจีนกำลังภายใน หรือว่าหนังจีนย้อนยุคทั้งหลายแหละ ผู้คนในพื้นที่ภายในกำแพงเนี่ยยังคงใช้ชีวิตอยู่ตามปกติ ปัจจุบันถูกดัดแปลงเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีร้านค้ามากมาย แต่ละร้านก็ ตกแต่งสวยงามมีทั้งร้านอาหารเป็นเกสต์เฮาส์เป็นโรงแรมนะครับแล้วก็เป็นร้านขายของที่ระลึกเป็นร้านแต่งตัวนะฮะมีผู้คนเนี่ยไปแต่งตัวใส่ชุดสมัยราชวงศ์หมิงเดินกันเต็มถนนนะครับเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากซึ่ง Around the World กับ Top News เนี่ย ก็คิดว่าจะจัดทริปนี้ขึ้นมา แล้วเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปนอนในเมืองโบราณผิงเหยาเพราะมีโรงแรมแบบเข้าไปเนี่ยนะและถ้าทุกท่านแต่งชุดแบบ สมัยหมิงนะ และถ่ายรูปออกมาเนี่ยโอ้โหใช่เลยนะครับห้องนอนก็มีทั้งแบบที่เป็นห้องนอนแบบจีนดั้งเดิม หรือว่าจะนอนแบบห้องนอนที่มันทันสมัยก็ได้นะครับอันนี้เรากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะพาทุกท่านไปนอนแบบโรงเตี๊ยมเป็นโรงแรมในย้อนยุคซึ่งเป็นโรงแรมใหม่นะฮะแต่ว่าเขาสร้าง ให้มันเหมือนกับโรงแรมในสมัยโบราณเป็นโรงเตี๊ยมเป็นที่พักแบบสมัยหมิงแต่ว่าทั้งหมดนั้นน่ะใส่อุปกรณ์ที่ทันสมัยเข้าไป กับโรงแรมที่แบบเป็นแบบโมเดิร์นเลยนะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะพาทุกท่านไปพักค้างที่ไหนดีแล้วที่นั่นเนี่ยก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่เป็นที่นิยมมากก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับธนาคารใต้ดินของคนจีนตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงนะครับเราก็จะไปดูว่ากิจการธนาคารของจีนในสมัย 300-400 ปีที่แล้วเนี่ยเขาทำกันยังไง แล้วก็มีการขุดใต้ดินขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บรักษาเงินแบบจีนนะฮะอันนี้เงินแข็งของจริงนะฮะเป็นก้อนๆเลยเป็นทองเป็นเงินเนี่ยแล้วข้างล่างก็จะสร้างเป็นมังกรเอาไว้เพราะเขาเชื่อว่าที่นั่นมันเป็นฮวงจุ้ยมังกรนะครับเมื่อลงไปเที่ยวที่นั่นแล้วเนี่ยเราก็จะพาทุกท่านนอนพักทานอาหารอยู่ในเมืองโบราณผิงเหยาและชมโชว์ที่อลังการของคนจีนอย่างที่พวกเราทราบกันแล้วก็นอนพักอยู่ในเมืองโบราณผิงเหยานะฮะเมืองนี้ พวกเรา คิดว่า จะสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่เดินทางไปเที่ยว เป็นอย่างมากเนื่องจากว่านี่คือการเข้าไปนอนอยู่ในเมืองมรดกโลกที่มีการรักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับ นั่นก็คือ อีกจุดหนึ่ง ในเส้นทาง เกม Black Myth หงอคงนะครับซึ่งโด่งดังมากนะทุกท่าน สามารถที่จะค้น Google ได้เลยถามอากูได้เลยว่าไอ้เกมหงอคงเนี่ยมันดังขนาดไหนนะฮะเปิดดูอยู่ใน YouTube เปิดดูอยู่ในมือถือของท่านเนี่ยจะเห็นเกมเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับสนุกสนานครับเราก็ไปเที่ยวกันอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะอยู่ใน การท่องเที่ยวเส้นทางนี้อันนี้แค่ว่า ยังประมาณสัก 60% ของทริปนะยังมีจุดอื่นอีกเยอะ เพียงแต่ว่าจะบอกว่าจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งก็คือ ประเทศจีนเนี่ยได้อนุรักษ์ บ้านเรือนเก่าแก่ ในสมัยก่อนเอาไว้เป็นจำนวนมากแล้วเขาเปิดให้ ผู้คนเนี่ยได้เข้าไปชม แถบซานซีเนี่ย มันเคยเป็นแผ่นดินที่เจริญรุ่งเรืองมาก่อน มันก็จะมีบ้านของบรรดาเศรษฐี แม่ทัพ พ่อเมือง ข้าราชการข้าบดีที่มีตำแหน่งเนี่ยสร้างบ้านเรือนไว้แล้วก็บ้านเรือนเขาเนี่ยมันจะเป็นคอมเพล็กซ์เหมือนหมู่บ้าน นะฮะ แล้วเขาก็ยก บ้านเหล่านี้ ให้เป็นของรัฐบาลนะครับแล้วก็รัฐบาลก็จัด renovate แล้วก็เปิดให้ประชาชนได้เข้าไปชมบ้านที่น่าสนใจเนี่ยมี2แห่งแห่งแรกเนี่ยเป็นของตระกูลหวังนะเป็นหวัง family บ้านของตระกูลหวังเนี่ยสร้างขึ้นอยู่บนพื้นที่เนี่ย 40,000 ตารางเมตรนะท่านผู้ชม ใหญ่มากบ้านเนี่ยสร้างมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หยวนราชวงศ์หยวนก็คือราชวงศ์มองโกก็คือประมาณสักปี 1,200 กว่าๆนะฮะแล้วก็ต่อเนื่องกันมาจากหยวนมาหมิงมาชิงนะครับแล้วก็เป็นคอมเพล็กซ์ขึ้นมาคือบ้านลูกบ้านหลานบ้านคนใช้บ้านพ่อครัวเนี่ยอยู่กระจายไปหมดเลยแล้วก็เปิดให้กับคนได้เข้าไปชมอีกหลังหนึ่งเนี่ยเป็นบ้านของสกุลเฉียวสกุลเฉียวเนี่ยเป็นสกุลที่เป็นพ่อค้าธุรกิจนะครับเป็นพ่อค้าธุรกิจเริ่มต้นเนี่ยก็คือทำเต้าหู้ขายแล้วก็ร่ำรวยขึ้นมาพอร่ำรวยขึ้นมาก็แตกหน่อธุรกิจออกไปจนกระทั่งเป็นเจ้าของธนาคารลูกหลานก็เรียนจบสูงๆไปอยู่ต่างประเทศร่ำรวยกันไปแล้วก็บ้านหลังนี้ก็กลายเป็นของรัฐบาลบ้านหลังนี้สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ชิงนะฮะประมาณสักปี 1798 ในสมัยราชวงศ์ชิงถูกอนุรักษ์ไว้อย่างดีเห็นบ้านของเจ้าของบ้านบ้านลูกสาวบ้านลูกชายห้องครัวเป็นยังไงห้องทำงานเป็นยังไงที่รับแขกเป็นยังไงเขาก็จะจัดเรียงกันไว้ให้พวกเราได้ไปชมแล้วบ้านหลังเนี้ย ก็กลายมาเป็น location ในภาพยนตร์ของจางอี้โหมนะครับก็คือภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องของ Raise the Red Lantern นะฮะของกงลี่ ที่พูดถึงสังคมจีนเมื่อปี 1920 1930 ก็มาใช้ที่เนี่ยเป็นฉากในการ ถ่ายทำนะฮะท่านสามารถที่จะ ดูหนังเรื่องนี้ได้ก็จะเห็นบ้านหลังนี้สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณค่าในการที่จะเอาบ้านหลังนี้มาไว้อยู่ในโปรแกรมถือได้ว่าเหมาะสมที่จะพาทุกท่านไปชมกันนะครับ แล้วก็แน่นอนก็จะมีความสนุกสนานท่านสามารถที่จะแต่งชุดแบบกงลี่ได้นะฮะหรือว่าเวลาเดินออกมาเนี่ยก็จะมีสองข้างทางจะเป็นร้านขายของที่ระลึกร้านอาหารร้านค้าต่างๆและที่นั่นเนี่ยเขามีบะหมี่อร่อยนะครับเป็นบะหมี่ที่ฝานแล้วก็ต้มขึ้นมาเป็นเส้นขนาดเท่านิ้วมือเนี่ย นะแล้วก็ จะทานเป็นแบบเส้นเปล่าๆก็ได้หรือจะเป็นเนื้อก็ได้นะฮะก็เป็นอาหารท้องถิ่นที่ผู้คนนิยมกันมากท่านสามารถที่จะแวะชิมได้นะครับนั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่พวกเราใส่เข้าไปในทริปนี้นะครับก่อนที่จะพักนะฮะขออนุญาตย้ำเตือนอีกนิดนึงนะครับว่า Around the World เนี่ยกับ Top News เราจะมีทริปพิเศษในการเที่ยวประเทศจีน ฉลองครบรอบความสัมพันธ์ 50 ปี ไทยจีนตั้งแต่สมัยอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมชเดินทางไปคารวะท่านประธานเหมาเจ๋อตงที่ปักกิ่งนะครับปี 2568 เนี่ย ก็ครบ 50 ปีแล้วนะฮะแล้วเราก็จะท่องเที่ยวคลิปสำคัญก็คือเทศกาลดอกโบตันที่เมืองลั่วหยาง เพราะว่าที่ลั่วหยางนั้นมีดอกโบตันที่สวยที่สุดคุณกนกรัฐวงศ์สกุลจะนำทีมด้วยตัวเองนะครับเราจะไปลงที่ซีอานไปวัดเส้าหลินไปลั่วหยางไป คารวะหลุมฝังศพ กวนอูนะฮะหลุมฝังศพตีเหลินเจีย แล้วก็ไปชมวัดแห่งแรกวัดในพระพุทธศาสนาแห่งแรกในประเทศจีนก็คือวัดม้าขาว แล้วก็ถ้ำพระหลงเหมินซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ถ้ำพระที่ยิ่งใหญ่ของประเทศจีนนะครับตอนนี้เปิดให้จองแล้วนะครับโทรศัพท์จองได้เลยครับเรารับเพียง100ท่านนะครับ ไปกับคุณกนกทั้งทีเนี่ย ต้องสัก100 <laughs> ถึงจะคุ้มค่านะครับเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ปรากฏว่าหอกลองเนี่ยกับหอระฆังเนี่ยสร้างมาตั้งแต่สมัยมองโกนะครับคือสมัยราชวงศ์หยวนเลยปี 1,200 กว่าๆก็สร้างหอกลองขึ้นมาแล้วหอกลองเนี่ยเขาทำขึ้นมาก็คือเพื่อตีบอกเวลานั่นแหละ นะใช้เสียงกลองเนี่ยตีบอกเวลาให้กับคนปักกิ่ง ใช้ตีเพื่อที่จะเป็นสัญญาณ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตในเมืองหลวงบอกตีเตือนภัยตีบอกเรื่องกิจกรรมต่างๆ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง Line @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
ท่านผู้ชมครับช่วงที่ 2 ของรายการ Top of the World นะครับวันนี้คุณวิเทียนเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางไป อังกฤษนะครับในเรือ สำราญล่องมหาสมุทรแอตแลนติกเดี๋ยวกลับมาแล้วก็คงจะมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมก็ทำหน้าที่ชวนทุกท่านไปเที่ยวประเทศจีนในหลายต่อหลายทริปนะครับทริปที่พวกเรานำเสนอทุกท่านเนี่ยก็จะมีทริปเที่ยวชมซากุระที่ยูนนานนะครับซึ่งตอนนี้ก็เต็มแล้วนะฮะทั้งหมดก็90ท่าน3รถบัสนะฮะไปเที่ยวกันในช่วงที่มีซากุระบานไปทั่วภูเขาที่ยูนนานแล้วก็เราจะมีทริปไปฮาร์บินนะครับทริปที่จะไปเที่ยวจางเจเจี้ยแล้วก็จิ้วใจโกในทริปเดียวนะฮะไป2ที่เลยนะฮะเดี๋ยวผมถ้ามีเวลาจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ทริปที่จะไป ลั่วหยางอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับสามารถจองได้ทีเนี้ยกลับมาถึงทริปท่องเที่ยวตามรอยหงอคงซึ่งผมได้มีโอกาสไป ประเมินเส้นทาง ว่ามันเหมาะสมมันสนุกสนานเพียงพอที่ คุ้มค่าพอที่จะพาทุกท่านไปหรือไม่นะครับ อย่างที่เรามาตั้งแต่เมื่อวานเลยนะฮะเราก็จะไปถ้ำพระหยุนกัง ไปเจดีย์ไม้ยิงเซียนไปวัดซวงหลิงนะฮะไปวัดเสียงคงไปชมกำแพงเมืองนะฮะเมืองผิงเหยาซึ่งทั้งหมดเนี่ยเก่าแก่เป็นพันๆปีและก็หลายต่อหลายแห่งนั้นก็เป็นมรดกโลกนะครับเมื่อพาทุกท่านเนี่ย ไปเที่ยวที่ซานซีแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็จะพาทุกท่านเนี่ยกลับมาจากซานซีมาที่ปักกิ่ง ถามว่ามาปักกิ่งเนี่ยมาเที่ยวอะไร ปักกิ่งเนี่ย ปัจจุบันนั้นเนี่ยนะฮะทัวร์ไม่ค่อยจะไปกันเนื่องจากว่าถ้าไปปักกิ่งเนี่ยต้องไปชมพระราชวังต้องห้ามซึ่งทุกวันนี้พระราชวังต้องห้ามเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เข้าชมยากมากเนื่องจากว่าจะต้องลงทะเบียนทางออนไลน์ แล้วก็ต้องใส่ ชื่อจริงนามสกุลจริงพาสปอร์ตนะฮะเพราะเมืองจีนทุกวันนี้เขาจะตรวจ พาสปอร์ต แล้วก็ใช้พาสปอร์ตเนี่ยคู่กับใบจองนะครับทุกท่านเวลาไปเที่ยวเนี่ยต้องถือพาสปอร์ตเนี่ยเหมือนกับตั๋วผ่านเลยพี่น้องชาวจีนก็ต้องใช้บัตรประชาชนแตะเข้าไปแล้วเขาก็จะสแกนใบหน้าเราเป็นเรื่องของ security ถ้าท่านไม่ไปถ้าท่านจองและท่านไม่ไปหรือว่าท่านอยากจะไปท่านให้บริษัททัวร์จองให้ท่านก่อนก็จองไม่ได้เพราะท่านยังไม่จอง <laughs> ท่านยังไม่จองทัวร์ท่านต้องจองทัวร์เสร็จแล้วแล้วก็มั่นใจว่าจะไป ก็ส่ง เอกสารหน้าพาสปอร์ตเนี่ย ทำออนไลน์เข้าไปแล้วก็เอาเอกสารเนี่ยไปแปะไว้แล้วต้องเขียนชื่อภาษาไทยให้ถูกต้องทุกตัวอักษรผิดไม่ได้เลยนะผิดแล้วยุ่งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระบวนการที่จะเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศจีนเนี่ยมันมีขั้นตอนที่ละเอียดนะครับมันมีขั้นตอนที่ละเอียด แล้วเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสที่จะเข้าชมพระราชวังกู้กงเราก็ต้องหาเวลาที่มันเหมาะสม ให้ทุกท่านได้ไปเที่ยวกัน เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าทุกท่านไปเที่ยวนะไปเองเนี่ยไม่มีโอกาสเลย หรือแม้กระทั่งไปเทียนอันเหมินเนี่ยจะเข้าไปตรงลานหน้าเทียนอันเหมินเนี่ยก็ต้องเข้าคิว แล้วก็ต้องเดินเป็นกิโลนะเป็นเข้าแถวเนี่ยหรือจะไปเที่ยวอย่างเทียนฐานหอสักการะฟ้าดินเนี่ย ผู้คนก็เยอะแยะนะวัดรามะก็แน่นไปหมดทำยังไงเราจะสามารถพาทุกท่านไปเที่ยวได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพยายามจะหาทางวางแผนให้กับ ทุกท่านได้ไปเที่ยวกันนะครับ ที่ปักกิ่งเนี่ย มันมีมรดกโลกชิ้นล่าสุดขึ้นมา ก็คือ ถนนที่เรียกกันว่าปักกิ่ง Central Axis นะฮะก็คือถนนที่ผ่ากลางเมืองปักกิ่งเนี่ยยาว 7 กิโลเมตรเศษๆเนี่ยถ้าเป็นประเทศไทยก็ต้องเหมือนราชดำเนิน ถ้าเป็นฝรั่งเศสก็จะเป็นชองเอลิเซ่นะฮะแต่ของจีนเนี่ยเขามีมาแล้วตั้งแต่สมัยราชวงศ์หยวน ก็คือมีมา 600-700 ปีเลย ถนนเส้นนี้ เป็นถนนที่มีสิ่งก่อสร้างสำคัญสำคัญของประเทศจีนเนี่ย วางเรียงอยู่บนถนนเส้นเดียว ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังต้องห้ามจัตุรัสเทียนอันเหมินหอบูชาฟ้าดิน หอกรอง หอระฆังนะครับ อยู่บนนี้หมดเลยนะครับ ถนนเส้นนี้แล้วก็เพิ่งได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกเมื่อ ปีที่ผ่านมานี่เอง ผมก็ไปสำรวจเส้นทางดู ว่าถ้าพาพวกเราไปเที่ยวเนี่ย จะคุ้มค่าไหม จะขายทัวร์ได้ไหม <laughs> เพราะว่า พอบอกไปเที่ยวปักกิ่งเนี่ยนะ หลายคนอาจจะเคยไปมาแล้ว <laughs> หรือว่าบางคนบอกไปเที่ยวอะไรนะฮะ ปรากฏว่าอย่างนี้ฮะ คนจีนเนี่ยเขาคึกคักกันมาก ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่อยู่บนถนนเส้นนี้จะมีคนรุ่นใหม่ มีบริษัท มีสถาปนิก คนทำของที่ระลึก นะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมาเปิดบูธทำเรื่องราวเกี่ยวกับถนนเส้นนี้เป็นของขวัญเป็นหนังสือเป็นสิ่งสวยงามเป็นอาหาร วางขายเต็มไปหมดเลย คือเขาคึกคักมากนะครับ แล้วผมก็ไปที่หอกรองกับหอระฆัง ซึ่งมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของถนนเส้นนี้อีกปลายทางหนึ่ง จะไปทดลองดูว่าถ้าไปเที่ยวหอกรองกับหอระฆังเนี่ย มันคุ้มค่าไหม ปรากฏว่าหอกรองเนี่ยกับหอระฆังเนี่ยสร้างมาตั้งแต่สมัยมองโกนะครับ คือสมัยราชวงศ์หยวนเลย ปี 1,200 กว่าๆก็สร้างหอกรองขึ้นมาแล้ว หอกรองเนี่ยเขาทำขึ้นมาก็คือเพื่อตีบอกเวลานั่นแหละ นะใช้เสียงกรองเนี่ยตีบอกเวลาให้กับคนปักกิ่ง ใช้ตีเพื่อที่จะเป็นสัญญาณ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตในเมืองหลวง บอกตีเตือนภัย ตีบอกเรื่องกิจกรรมต่างๆ หอกลองนั้นถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่สมัยราชวงศ์หยวน แล้วมันก็ผ่านกาลเวลามามีสงครามมีการทำลายล้างมันแล้วก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ตั้งแต่สมัยหมิงสมัยชิงถูกรักษามาเรื่อย แล้วก็มีการสร้างหอระฆังขึ้นมาอีกหอหนึ่งแล้วก็มีการหล่อระฆังเนี่ยน้ำหนัก63 ตันนะฮะ ใช้ขึ้นเพื่อที่ใช้ตีบอกเวลาใช้ในพิธีกรรมคนโบราณเขาก็ใช้เสียง นะเสียงกลองเสียงระฆังแล้วก็ตีเป็นจังหวะเพื่อที่จะบอก วันเวลานะบอกสถานการณ์สื่อสารกับผู้คน บางจุดก็คือใช้สื่อสารเรื่องสงครามเสียงตีกลองเสียงหอระฆังหอไฟเนี่ยส่งไปไกลจนถึงชายแดนก็มี นั่นก็คือภูมิปัญญาของคนจีน ภายในหอกลองและหอระฆังเนี่ยมีนิทรรศการ มีไกด์คอยบอกเล่าเรื่องราวว่า ที่มาที่ไปของหอกลองหอระฆังมันเป็นยังไง แล้ว เขาตีกลองแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันหมายถึงอะไร นะฮะวิชาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารด้วยกลองด้วยระฆัง มีอะไรบ้าง นะฮะอันนี้น่าสนใจมาก แล้วหอระฆังเนี่ย เราต้องปีนขึ้นไปเนี่ยกลองเนี่ยนะฮะ ไอ้หอกลองเนี่ยกลองโบราณเนี่ยมันพังไปหมดแล้ว เพราะว่ามันผ่านสงครามมาเขาก็เหลือเฉพาะซากกลองมาให้เราดูแต่ว่าระฆังเนี่ยยังอยู่ที่มีน้ำหนักถึง63 ตัน เขาก็จะมีวิธีบอกว่า เขาหล่อยังไง แล้วเขาเอาระฆัง63 ตันเนี่ย ยกขึ้นไปไว้สูงจากพื้นดินเนี่ย 50-60 เมตรได้ยังไงในสมัยโบราณ ซึ่งเขาใช้ธรรมชาติก็คือเขาจะสร้างระฆังเสร็จเขาจะเคลื่อนระฆังในหน้าหนาวที่มันมีหิมะพื้นเป็นน้ำแข็งก็ใช้ความเป็นน้ำแข็งเนี่ยแหละเหมือนลากเลื่อนนะฮะแล้วก็ค่อยๆเลื่อนระฆังขึ้นไปแล้วค่อยๆถมดินขึ้นไปยกระฆังขึ้นไปเรื่อยๆ จากการถมดินในช่วงที่หน้าหนาว จนกระทั่งขึ้นไปจนถึง หอระฆังอันนี้เป็นความมหัศจรรย์มาก แค่ว่าไปเที่ยวหอระฆังกับหอกลองที่ปักกิ่งเนี่ยบนถนนสายมรดกโลกเนี่ย ก็ครึ่งวันแล้วครับถ่ายรูปสนุกไปตีกลองไปตีระฆังไปไหว้พระ ไปฟังความรู้ ก็ สนุกแล้วใครจะคิดว่า อยู่ภายในเมืองที่มันเจริญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเป็นศูนย์กลางอำนาจของโลกเนี่ย มันจะมีเรื่องราวพวกนี้ ให้พวกเราได้สนุกสนานได้รับฟังภูมิปัญญาโบราณได้เห็น การเติบโตของปักกิ่งได้เห็นราชวงศ์ต่างๆเนี่ย ใช้ภูมิปัญญาความรู้สื่อสารกับประชาชนนะครับ นั่นก็เป็นเพียงจุดแรกนะครับที่ อยู่บนถนนสายมรดกโลกของปักกิ่ง อีกจุดหนึ่งที่มีโอกาสได้ไปเนี่ยเพราะว่ามันมีเวลาอยู่พอสมควรเนี่ย ก็คือ เทียนฐาน ซึ่งเป็น หอสักการะฟ้าดินที่สร้างขึ้นมาก็ 500-600 ปีแล้วนะครับ ที่เนี่ยยังพอที่จะสามารถที่จะขึ้นไปชมได้ แต่ก็ต้องเบียดกับพี่น้องชาวจีนแล้วก็ชาวนักท่องเที่ยวที่เข้าไป และเขาเปิดให้เราดูภายในด้วยนะแต่อาจจะเข้าไปข้างในไม่ได้ คนจีนก็ ขึ้นไปแต่งชุดสวยๆไปถ่ายภาพ บางคนที่มาจากต่างมณฑลก็ไปกราบไหว้นะครับ เทียนฐานเราได้ไป นะฮะ อีกที่หนึ่งก็คือ ภูเขาเล็กๆ เนินเขาที่อยู่ใจกลางเมืองปักกิ่ง ที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะมองเห็นพระราชวังต้องห้ามเนี่ยอยู่ด้านล่างเห็นครบเลยนะครับ จุดนั้นก็จะอยู่ตรงกลางของ ถนนมรดกโลกเช่นเดียวกัน นะครับ และอีกปลายทางอีกด้านหนึ่งก็คือ สนามกีฬารังนก ซึ่งก็สร้างอยู่บนถนนเส้นนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่คือฮวงจุ้ย นี่คือความเชื่อในเรื่องการ จัดวางผังเมืองของปักกิ่ง และก็แต่ละจุดแต่ละสถานที่ มันมีประวัติความเป็นมานะครับ เราก็จะพาทุกท่านไปเที่ยว บนเส้นทางเกม Black Myth Wukong นะครับ จากปักกิ่ง ต้าถง ไทหยวน สามเมืองนะฮะ นั่งรถไฟความเร็วสูง ดูมรดกโลก 7-8 แห่ง ดูบ้านเมืองที่มันโบราณเนี่ยเป็น 500 ปีก็มี 1,000 ปีก็มี 1,500 ปีก็มีนะฮะ บนเส้นทางนี้ วันนี้ก็เลยมาเล่าสู่ฟังไปก่อนนะครับ รอว่าเมื่อไหร่โปรแกรมเสร็จ ก็จะบอกเล่าให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ วันนี้ผมกับ คณะทำงานทั้งหมดนะฮะ รวมทั้งคุณวิทยเยนซึ่งล่องเรืออยู่เนี่ย ก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับ Top of the World ที่ JKN 18 ที่ Top News แห่งนี้ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ ห้องนี้แกะสลักได้อย่างวิจิตรพิสดารมากนะครับ คนที่ใส่กางเกงสีส้มนั้นคือ conductor ที่กำกับ การเล่นดนตรี เนื่องจากว่าห้องนี้เนี่ย เป็นห้องที่บรรดานางอัปสร ต่างๆเนี่ย เล่นดนตรีถวายให้กับ พระพุทธเจ้านะครับ มีการเล่นเครื่องดนตรีต่างๆมากมาย มีอยู่ทั้งหมด 3 วง 3 วงดนตรีนะฮะ โดยมี conductor เนี่ยเป็นคนเดียวกัน มีรูปครุฑอยู่ทางโน้นนะฮะ และก็บรรดา เทวดานางอัปสร ต่างลงมานั่งฟัง การบรรเลงดนตรีของ นางฟ้ากันที่นี่นะเพราะฉะนั้นที่นี่แกะสลักได้สวยสด งดงามมากที่สุดแห่งหนึ่งในถ้ำหยุนกัง